สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านของหมอเพณณินานะคะเช้าวันใหม่นะคะพี่น้องได้รับพระพรและมีความสุขกันมากมายใช่ไหมคะพี่น้องที่รักคะวันนี้เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของคนเรานะคะของผู้คนมากมายมีอยู่หลายรูปแบบมากๆเลยนะคะบางครั้งดีบางครั้งร้ายและบางครั้งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะพี่น้องที่รักคะวันนี้นะคะเราลองมามองที่ชีวิตของเราทุกๆคนนะคะไม่ว่าพี่น้องกำลังจะเป็นผู้ที่ออกไปทำภารกิจหรือทำงานใดๆก็ตามนะคะหรือพี่น้องอยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะคะพี่น้องที่รักคะพี่น้องสังเกตไหมคะว่าคนเราไม่สามารถที่จะจมอยู่ในสิ่งที่เราทำอยู่ได้ตลอดเวลาและทุกวันเวลามันมีเวลาของมันเคลื่อนไปนะคะและมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายเพราะฉะนั้นในหนังสือพระคัมภีร์บอกกับเราไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อเป็นผลดีกับเราเรามาฟังพระวจนะกันค่ะ พระวจนะในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่28กล่าวไว้ดังนี้คือ เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องที่รักคะวันนี้หมออยากจะเป็นหนึ่งในกำลังใจของหลายๆคนนะคะที่อาจจะมีเหตุการณ์ร้ายเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตพี่น้องเชื่อไหมคะและทราบไหมคะว่าพระเจ้าคือ solution พระเจ้าไม่ได้เป็นตัวปัญหาแต่พระเจ้าคือทางออกและเป็นทางออกที่ดีที่สุดด้วยนะคะหมอมั่นใจว่าในชีวิตของคนเราทุกๆคนนะคะจะประสบสิ่งที่ไม่ดีและไม่ดีหรือไม่ดีต่อกันเป็นชุดเลยก็ได้นะคะหรือไม่ดีดีหรือร้ายมันมีได้ทุกเหตุการณ์นะคะแต่พี่น้องเชื่อไหมคะว่าสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าอยากจะให้ใจเราคือตั้งมั่นและยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์และให้เรารู้ว่าอาจารย์เปาโลเขียนในหนังสือโรมบอกกับเราว่าให้เรารู้นะให้เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกันก่อผลดีทั้งหมดเลยนะคะแก่ผู้ที่รักพระเจ้าพี่น้องเป็นผู้หนึ่งใช่ไหมคะที่รักพระเจ้าพี่น้องเป็นผู้หนึ่งใช่ไหมคะที่อยู่ในครอบครัวของพระองค์ทุกสิ่งทุกอย่างเหตุการณ์1 2 3 4 5ถึงเหตุการณ์ที่100ก็ตามนะคะ มันจะก่อผลดีค่ะมันจะเกิดผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์ คือนะคะแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียก ตามพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องคะพี่น้องเป็นหนึ่งในพระประสงค์ของพระเจ้าพี่น้องเป็นหนึ่งนะคะในความรักของพระเจ้าเพราะพี่น้องเกิดมาบนโลกนี้เป็นผู้ที่พระเจ้ารักเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะเกิดผลดีแก่ผู้ที่รักพระองค์แก่ผู้ที่ถูกเรียกตามพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะพี่น้องที่รักคะหมอมีความรู้สึกตื่นเต้นเบิกบานใจเสมอนะคะเพราะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องและเกิดในชีวิตของหมอเองนะคะหมอมั่นใจและวางใจได้ว่ามันเกิดผลดีพูดพร้อมกันนะคะมันเกิดผลดีทั้งสิ้นนะคะเพราะเราเป็นลูกที่รักของพระเจ้าและเป็นผู้ที่ พระเจ้ารักเราด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรวันนี้เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งของชีวิตพี่น้องทุกคนนะคะ พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ